สวัสดีครับ ผมนายธนกฤต รัตนจินดานะครับ วันนี้ก็จะมา ส่งงานโปรแกรมการหาเกรดมาสาธิตวิธีการใช้ด้วยนะครับ นี่เลย ลองกรอกดูเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ใส่20 20นี่ก็จะขึ้นว่าเกรด C นะครับ แล้วก็ใส่1นี่ก็จะขึ้นว่าเกรด0นะครับ หน้าโค้ดครับนี่ไงโค้ดผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เรีย กรุ๊ป เรียคุม นี่นั่นแหละครับ มันก็จะขึ้นมา มันจะเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ครับ แล้วก็โปรแกรมการหาเกรดก็นี่คือหัวข้อนะครับ แล้วก็นี่ conversion ไปยัง rs grade rs grade คือตัวนี้ นะครับ k.php นะครับ มันจะมีงานจิตวิสัยสอบกลางภาคแล้วก็สอบปลายภาคนะครับ มีปุ่มคำนวณแล้วก็ตารางข้อมูลนะครับ rs grade นะครับ ถ้า คะแนนมากกว่า 80 จะขึ้นว่าเกรด C นะครับ แล้วก็จะเป็นสีเขียว success ถ้าได้ 75 ก็จะเป็น 3.5 70เป็น3 65 เป็น 2.5 60 เป็น 2 แล้วก็ 55 เป็น 1 แล้วก็ น้อยกว่า 50 ลงไปเป็น 0 นะครับ 50 ก็ได้ 1 ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบเท่านี้ครับขอบคุณครับ